ถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ คราวนี้พาทุกท่านขยับมาดูประเด็นข่าวด้านอื่นๆกันบ้างนะครับ เราเริ่มต้นกันที่เรื่องของกรณีต่างด้าวลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซึ่งกรณีนี้นะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดสงขลา ร่วมกับตำรวจทางหลวงขยายผลสกัดจับขบวนการนำพาชาวจีน ก็คือมันมีขบวนการหรือว่ากลุ่มคนที่เป็นคนไทยเนี่ยเขาได้มีการนำพาชาวจีนลักลอบเข้าประเทศไทยโดยผิดกฎหมายนะครับ
อืม
ซึ่งคนไทยนะครับที่ก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ยอายุประมาณ ห้าสิบเจ็ด ปี เขาบอกว่าจะนำพาชาวจีนไปส่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา แล้วก็จะได้รับค่าจ้างอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทเมื่อเสร็จงานนั่นเองครับ พันตำรวจเอกชินวุฒิตั้งวงเลิศผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.จังหวัดสงขลาสั่งการให้ชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาสกัดจับขบวนการนำพาแรงงานลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายหลังจากเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาสามารถจับกุมชาวจีน สาม คนได้ในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับก่อนสอบสวนและขยายผลจนได้เบาะแสว่าคนไทยที่เป็นคนนำพา
อืม
ได้มีการใช้รถยนต์ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ คันสีดำมีพฤติการรับส่งคนต่างด้าวสัญชาติจีนเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเฝ้าระวังนะครับจนกระทั่งช่วงเวลาตีหนึ่งที่ผ่านมาก็คือ สี่ สิงหาคมนี้เองนะครับสายข่าวแจ้งมาว่ารถคันนี้กำลังเข้าพื้นที่จังหวัดสงขลาจึงประสานงานตำรวจทางหลวงรัตภูมิตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณหน้าสถานีตำรวจทางหลวงสามกองกำกับการเจ็ดนะครับในพื้นที่ตำรวจทางหลวงรัตภูมิอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานั่นเองครับคือแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่เขามีสายข่าวนะครับพอเห็นรถคันดังกล่าวที่เป็นรถเป้าหมายปุ๊บก็ได้มีการโทรแจ้งประสานงานซึ่งกันและกันนำมาสู่การจับกุมตัวได้ในที่สุดนั่นเองครับกระทั่งรถเป้าหมายเนี่ยขับเข้ามาที่บริเวณจุดตรวจจุดสกัดดังนี้นะครับก็เลยขอตรวจสอบแล้วก็พบว่านายวีระอายุ
อืม
ห้าสิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นคนไทยเป็นคนขับขณะที่ในรถเนี่ยมีชายชาวจีนหนึ่งคนนะครับสอบสวนทราบชื่อก็คือนายเทียนหมิงเฉียงอายุ สามสิบห้า ปีมีหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตนะครับแต่ว่าไม่มีหลักฐานการเข้าราชอาณาจักรเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวนายวีระที่เป็นคนไทยและก็ชายชาวจีนไปสอบสวนซึ่งนายวีระให้การบอกว่าตนเองรับจ้างจากนายต้นไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงให้ไปรับคนต่างด้าวจากโรงแรมแห่งหนึ่งใกล้ๆกับท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิก็คือสนามบินสุวรรณภูมินะครับในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ ให้นำพาไปส่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
อืม
ก็ขับรถไปไกลพอสมควรนะจากสนามบินสุวรรณภูมิที่สมุทรปราการแล้วก็มุ่งหน้าลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลาซึ่งจะได้รับค่าจ้าง แปดพัน บาทเมื่อเสร็จงานขณะที่นายเทียนหมิงเฉียงชายชาวจีนเนี่ยเขาให้การบอกว่าลักลอบเข้ามาผ่านทางชายแดนไม่ทราบช่องทางและมีความต้องการไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียอีกทอดหนึ่งนะครับ
ครับ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสงขลาก็เลยแจ้งข้อหานายวีระที่เป็นคนไทยข้อหาให้ที่พักพิงซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้บุคคลต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาโดยผิดกฎหมายพ้นจากการจับกุมนะครับส่วนนายเทียนหมิงเฉียงชายชาวจีนตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.รัตภูมิจังหวัดสงขลาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
อันนี้คือผมเชื่อว่าน่าจะมีคดีหรือว่าประวัติติดตัวหรือทำความผิดในประเทศไทยมานะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองอาจจะแบบอยู่ overstay อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินทางเข้าไปมาเลเซียจริงๆถามว่าคนจีนเนี่ยไม่ได้เป็นแบล็คลิสต์อะไรเลยนะคุณผู้ชม เอาจริงๆเป็นเศรษฐกิจดีด้วยซ้ำทั้งในประเทศจีน เอาขอไปครับในประเทศไทย แล้วก็รวมไปถึงในมาเลเซีย แต่ในการเดินทางที่ตั้งใจจะข้ามผ่านแดนโดยที่ไม่ไปในช่องทางปกติเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนคุณนั่นครับ
ครับก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่นะครับทั้งตม.สงขลาแล้วก็ตำรวจทางหลวงนะครับที่ประสานงานกันแล้วก็ได้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับแล้วก็นำมาสู่การจับกุมได้แล้วก็ช่วงเวลาที่จับกุมก็คือประมาณตีหนึ่งอย่างที่บอกกันไปซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวนี้อย่างที่ผมเคยเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับมักจะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาจะมีการตั้งด่านนะครับคือไม่ว่าจะเป็นถนนหลักถนนสายรองก็จะมีการตั้งด่านคือถ้าเกิดว่าเราขับรถแล้วก็ไปเจอด่านเนี่ยก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์เสียนะนะครับก็ขับเข้าด่านไปตามปกติแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสอบถามหรือว่ามีการตรวจนะครับคร่าวๆแต่ถ้าเกิดว่าเจอรถเป้าหมายปุ๊บนะครับเขาก็จะตรวจละเอียดนะครับมากกว่ารถคันอื่นๆนะครับเพื่อที่จะสกัดจับกลุ่มนั้นเองครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม แต่ผมเชื่อว่าข่าวนี้น่าจะถูกใจแฟนเพจของ POLICETV นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองก็มีหลายคนออกมาบอกว่าตรวจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยประวัติของคนจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ให้จับกุมเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องแบบอนุญาตเข้ามาเยอะจนเกินไป คือเราก็พยายามจับกุมอยู่อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็นี่แหละมานำเสนอข่าวให้ดูนะ ว่าเราก็จับได้เป็นขบวนการนำชาวจีนเนี่ยลักลอบหนีเข้ามาในเมืองแบบผิดกฎหมายนั่นเองครับ